สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณตากับคุณยายจะเอาลูกสาวออกไปวิ่งสตาร์ทเครื่องไม่ได้สตาร์ทนานแล้ว อากาศก็ดีวันนี้ เราก็เลยเอานางออกไปวิ่งสักหน่อย เครื่องจะได้สตาร์ท ไม่ค่อยได้สตาร์ทอยู่ในโรงตลอด ก็คุณตาก็บอกว่าอากาศดีวันนี้ฝนไม่ตก ก็เลยว่าเราพากันขับออกไปข้างนอก ไปปิกนิกกันจ้าทุกคน ณ ตอนนี้อากาศดีมาก แดดออกดี บางทีก็หนาว แต่วันนี้อากาศดีฝนก็ไม่ตก ก็เลยเราจะเอาลูกสาวออกไปวิ่งสักหน่อย
Where you going? Oh, I already locked the door. ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านนะคะ นี่ออกไป
200 metres, turn left.
ณ ตอนนี้คุณตาก็ต้องใช้ GPS ค่ะ เราไปหาเพื่อนแต่ไปไม่ถูก
Turn left onto Walthamstow Road, then turn left onto Fraser Street.
Put a smile on the old boy's face.
เจอเพื่อนบ้านเดินค่ะ เขาก็เลย say hello เขาหยุดมองเรา <laughs> ว่าใคร เขารู้แล้วว่าเป็นเรา ณ ตอนนี้เราก็ไปมาถึงที่ทะเลแล้วนะคะ ช่วงนี้น้ำลงค่ะที่ทะเล ก็บรรยากาศดี อากาศเย็นสบายค่ะ นู่นมองเห็นเมาท์มังกานุย ไกลๆ อยู่นู่นค่ะ อากาศดีมากค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเห็นมาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เราก็มานั่งตากแดดกันนิดหนึ่ง เพราะว่าเวลา เราอยู่ในร่มหนาวออกมาก็แดดออกมาก มันร้อน ณ ตอนนี้เราก็เดินชมวิว ชม น้ำลง น้ำทะเล น้ำลงแล้วค่ะ ก็คือ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ มาแค่เอารถออกมาขับให้มันสตาร์ทเครื่อง เครื่องเขาไม่ได้สตาร์ทนาน ก็เลยออกมาเดินดู มาชมวิว นอกบ้าน เราก็ มานั่งปิกนิกกัน มานั่งดื่มกาแฟในรถ แต่ไม่ได้ถ่ายรูปให้เห็น <laughs> ก็ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ bye bye ค่ะทุกคน สวัสดีจ้า คุณยายลืมบอกว่า จอดรถข้างทะเลนี้โรงเรียนสนามฟุตบอล สนามสปอร์ต ก็เด็กนักเรียนก็มาเล่นอยู่ข้าง ชายหาดชายทะเลค่ะ ณ ตอนนี้เรากลับบ้านแล้วนะคะ